กันคะ recap คอนเสิร์ตหวีหวี Circus Party บอกเลยนะคะว่าเป็นคอนที่รวม influ เยอะมาก ตอนนี้นะคะเรากำลังไปคอนหิ้วหวี
เรากำลังมาเดินนี่เราถึงที่งานแล้วนะคะ
โชว์เพลงนี้ก็จะเป็นเพลง Circus ของพี่ๆแก๊งหิ้วหวีทั้ง 5 คนนะคะ บอกเลยว่าพี่เอิร์กตัวจริงคือผอมตัวเล็กลงมาก นี่พี่เอแคร์น่ารักไหมล่ะจึ้งตาไปทีหนึ่งโชว์แรกจะเป็นใครไม่ได้นอกจากแมสเตอร์นิสานะคะ มาในธีม showgirl นะคะ เสื้อผ้าหน้าผมก็คือไม่ต้องพูดถึงตามภาษามาสเตอร์นิสานะคะ แขกรับเชิญเป็นพี่หญิงรัฐาและที่สำคัญสุดๆคืออาม่ามาด้วย โชว์ต่อไปโชว์พี่เอแคร์คือจัดใหญ่จัดเต็มไม่แพ้กันเลย มาในธีมตัวตลกนะคะ คือพลังเสียงนี้ตะลึงมาก เพลงที่ใช้ร้องต้องเป็นเพลงสาย dance อยู่แล้วตาม character พี่เอแคร์ นี่ค่ะ MVP สุดของฉันคือ Just for You ของพี่นารา ต่อไปนี่ค่ะ พี่มิกแบดมิกซี่ชีจัดเต็มมากลองเต้นโชว์กายกรรมมาหมด แม่ก็โชว์หวานไปเลยสิคะหนึ่งแมท ชาริสา comeback แล้วจ้า พี่เออคือลงลิฟต์แบบลงลิฟต์จริงๆ มาพร้อมพี่เจซี่นะคะ คือสวยมาก T-Pop ตัวแม่พี่เออก็ขนมา และโชว์ที่ฉันตั้งตารอที่สุดเอลี่แบ็คคอบบ้าแล้วก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ โชว์ inner พี่เอลี่คือดีมาก แล้วที่ฮือฮาที่สุดคือนี่ค่ะกระจูบไปเลยสิคะ โชว์ปิดก็จะเป็นเพลงใหม่ของหิ้วหวีนะคะ ก็คือตลอดกาลไม่มีจริง คือหิ้วหวีอยู่กันมา10 ปีแล้วนะ แกนี่ถือเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ฉันซื้อบัตรเข้ามาดูเลยนะ ถือว่าคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าได้เจอแบบ influ เยอะมาก ที่จริงมีโชว์อีกเยอะมากเลยนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายมาคือ enjoy กันมากจริงๆ ดูจากเพื่อนฉันก็ได้เอา ใครที่ไปมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าชอบโชว์ไหนกันบ้างไปแล้ว bye